มาดูคู่นี้ครับยกสามครับ
พลิ้วออกไม่ออกถ้าพลิ้วไม่ออกขาตายเมื่อไหร่เป็นเรื่องครับเพชรดำ เพราะวันนี้ความห้าวความห้าวความสดของพลอยเงินสับด้วยศอกอ้าวอาวุธแม่เสริมมาหลากหลายดูครับ โหนมาอื้อ พลอยเงินเพชรดำพลอยเงินเพชรดำพลิกมา พลอยดำตี โอ้ยเพชรดำพลอยเงินพลอยเงินเพชร โกมาเสียบุยตูม
มาลันดูแกมีไหมคุณก้องมาลันดูแกมีไหม
มัด ไม่มีไม่มีเสียใจด้วยสันโคกลางบลันดูแกมาเลยดูกันไม่ไม่หมดโย ความใหญ่สรีระร่างกายครับ เอ้แยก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  เสียบเข่าแต่ละเม็ด เอ โอ้ยโดนเต็มข้อ แทงแบบสลับฟันปลาแล้วครับอ้าว อือหือขยมขยเยาครับ โอ้โห บิดมาเสียบใช้โครง ดิ้นไม่หลุดแล้วครับ ล็อกเหนียวหนึบ เพชรดำโหนมาแต่ว่า พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง โอ้โห เพชรดำก็สู้ยิบตานะ ศักดิ์ศรีผู้พี่ วันนี้ตีกับรุ่นน้องครับเสียบ พลอยเงินเพชรดำศอกเข่าแข้งหมัด ครบชุด โอ้ย แยกแยกจังหวะสุดท้าย
ดูครับขวาไปทีหนึ่งขวามาเพชรดำ ปัดขวามาครับพลอยกันเสียบขวาครับ ยัดขวาไปทีหนึ่งครับโอ้โห
นี่ครับมวยไทยเราเวลาซ้อมนี่บางทีบางครั้ง ซ้อมปล้ำซ้อมเข่าอย่างเดียวลืมซ้อมหมัดก็มี ถึงเวลา สถานการณ์คับขันงัดเอามาใช้
แม่วันนี้ภาพคมชัดนะคุณก้อง ไทเกอร์แปดแปดเก้าเก้านี่ยิงสดจากโคราชครับดูครับ
เออ
ช่วงยกห้ายกสุดท้ายปีเล่งกองรัวครับ
โอ้ยหมัดอ้าวแม่ กำปั้นไม่มีรูครับ โอ้ย มีบวกหมัดด้วยครับ หมดยกสุดท้ายนี่คือสปริตครับเอาเป็นเพื่อนกันผลการแข่งขันมุมแดงครับ พลอยเงินอาจศึกมวยไทยชนะไปโดยคะแนน